สำหรับวันนี้นะครับขอกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ TA The Top ชัยฟรีชาแนลนะ <laughs> ชื่อช่องตัวเองก็ยังจะพูดผิดนะฮะวันนี้นะครับ จะมาตอบสนองการต้องการของเพื่อนๆนะครับ ที่ได้ขอเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการสอนการ เข้าโปรแกรม ปั้มไลค์นะครับ นะฮะ กำลังเป็นที่นิยมกันเลยนะตอนนี้นะ เพราะถามมันมาเยอะมากนะฮะเพราะว่า นะฮะเนี่ยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ครับคือตอนนี้มันยกเลิกการใช้งานไปแล้วนะฮะในระบบ Android และ iOS ทุกระบบนะครับ ถูกยกเลิกออกจากระบบทุกระบบแล้วนะ เข้าไม่ได้นะครับ ผมเห็นมีคนยังลงอยู่ใน YouTube อยู่เลยนะฮะโปรแกรมตัวนี้ใช้ได้ มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อย่าไปเชื่อนะ เรามาฟัง channel นี้ดูนะครับ TA The Top Free Channel นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามให้กำลังใจกันหน่อยนะจ๊ะ แชร์กันนิดนึงก็ยังดีนะครับผม เอาแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาเสนอนะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้จริงนะครับ ไร้จริงนะฮะ ได้ต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงเลย คุณมีเวลาปั๊มคุณปั๊มเถอะนะ ทั้งวันทั้งคืนปั๊มมาเลย ไม่จำกัดการไลค์นะฮะ แต่นะครับ มีการจำกัดอยู่ที่10 ถึง 40 ไลค์นะครับ เราสามารถเลือกได้นะฮะ คือสำหรับบางคนนะครับ ก็คือ ฉันอยากจะเอาแค่พอประมาณนะครั้งแรกสัก 10 ไลค์นะฮะ ครั้งต่อไปก็ 40 ไลค์อะไรประมาณนี้นะครับต่อมาเรามาดูกันเลยนะครับว่าแอปตัวนั้นเป็นหน้าตาอย่างไรครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เข้ามาที่นี่ครับ 7 LIKER นะฮะ คลิกเข้าไปเลย นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ใช้ได้จริงนะฮะ ไม่ติงนางแน่นอนครับ ไม่มีการหลอกลวงนะครับ เพราะ แอปนี้นะครับ เพิ่งมีการติดตั้งไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะ นี่มันเดือน 5 ใช่ไหม นี่ผมอัดให้อย่างล่าสุดเลยนะครับ อัดให้ทุกคนได้เห็นกันอย่างจะๆเลย นะฮะ ทำการโหลดติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เปิดเข้าไปเลยนะครับผมนะ มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกนะครับที่ตัวนี้ เพื่อยืนยันนะครับ คลิกเข้าไป นะครับผมก็คือมันก็มีการใช้โปรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเป็นเพจนะครับผมเราก็เข้าไปที่คลิกนี่ครับ อันสีฟ้าข้างบนเนี่ยนะฮะ คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากรอกอีเมลไปเลยครับ ขอเวลาสักครู่นะจ๊ะ นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าตาอย่างนี้นะฮะ มันจะให้เราเข้าไปล็อกนะครับล็อกอินเข้าไปนะฮะ นี่นะครับผม เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีหน้าตาแบบนี้นะฮะ ก็คือนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเฟซให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง เจอนะฮะ นี่ครับผม สอนตัวไรนะครับ แจ่มจริงนะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์ อะไรไปดีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อะไรเดีย จุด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 นะ สบาย สบายดีนะ <laughs> ไม่รู้จะพิมพ์อะไร ติดแฮชแท็กหน่อยนะเท่ๆ ประมาณนี้นะครับโพสไปเลย สบายดี นะฮะ จากนั้นนะครับเข้ามาที่นี่นะครับ นะให้เรา คลิก นะครับที่รูปนะครับ เดี๋ยวเราจะไลค์รูปให้ดูดีกว่าเนาะเพราะว่ารูปผมลงไปแล้วเนาะ ไลค์ทั้ง โปรไฟล์หน้าหลักก็ได้นะครับ อันนี้นะฮะคือไฟล์หน้าหลักของเรานะครับ คลิปนี้มันจะนานไปนะ อันนี้คืออันนี้ครับสบายดีนะฮะ ผมจัดไปเลย40 ไลค์นะครับสตาร์ท เจอนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ โอ้โห ถือว่าจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ก็คือเป็นกำลังใจให้กับ ทางผมนะครับ เพื่อจะหาอะไรแบบนี้นะฮะ มาให้กับทุกคน ที่ อยาก9ไลค์มาแล้วครับ โอ้เมื่อสักครู่นี้เองฮะ9ไลค์นี่ครับผม เป็นไงครับ นะครับ อย่าบอกนะครับว่าไลค์ได้จริงครับผมไม่มีการ ไม่ต้องมาลง อะไรลงอะไรนะ ลงโอ้อะไรนักหนาไร้สาระนะครับนี่21ไลค์นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางช่อง TA The Top Free Channel นะครับผม อย่าลืมนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ครับผมเนี่ยครับ37ไลค์นะ เรามาดูครับว่าได้จริงหรือไม่37ไลค์ นะครับผม ตึดึง นี่ครับ37ไลค์นะครับ ก็ต้องขอกราบ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่เข้ามาดูกันนะครับ และเข้ามากด Subscribe กดติดตาม กดแชร์กันนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมลงให้แล้วนะ ขออย่างเดียว กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม